แนะนำหนังสือพัฒนาตัวเองที่ช่วยปรับ mindset ให้เราเป็นคนที่เก่งขึ้นดีขึ้น และมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เล่มแรกคือ Hidden Potential ของ Adam Grant หนังสือเล่มนี้ก็จะบอกว่าเราทุกคนเนี่ยมีศักยภาพแฝงที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ก็จะช่วยในการให้เราเนี่ยพัฒนาศักยภาพแฝงตรงนั้นเนาะในนี้ก็จะมีบอกวิธีที่เปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยน mindset อะไรบางอย่าง หรือการปรับนิสัยตัวเราเองเนี่ยก็อาจจะทำให้ศักยภาพแฝงนั้นเนี่ยโดดเด่นออกมาแล้วกลายเป็นศักยภาพหนึ่งของเราจริงๆ สิ่งที่แอมชอบคือหลายๆความเห็นนะเขาไม่ได้พูดเฉยๆลอยๆอะเขามักจะมีเป็น clinical study หรือว่าวิจัยหรือเอกสารทางแบบวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆ มารองรับการที่เขาให้เหตุผลนั้นๆเฮ้ยมันอ่านสนุกอะเหมือนเราอ่านไปแล้วค้นพบหลายๆอย่างที่แบบอ๋อมันเป็นอย่างนี้หรอมันสนุกมากเลย ยิ่งใครที่แบบอินกับพวกจิตวิทยา self development การพัฒนาตัวเองเนี่ยก็น่าจะชอบเล่มนี้นะคะ และเล่มที่ 2 นะคะ เห็นปกทุกคนก็คือแบบน่าจะรู้จักกันดีเนาะ manifest 7 ขั้นตอนสู่ทุกสิ่งที่ปรารถนา แค่ชื่อก็คือขนลุกพึบพับแล้ว แนะนำวิธีในการสร้างชีวิตที่ดีที่สุดในรูปแบบของเราเองนะคะ ผ่านการตั้งเป้าหมายแล้วก็การ manifest ดึงดูดสิ่งดีๆในชีวิตให้เข้ามาหาเราเนี่ยเริ่มแรกเลยเขาจะอธิบายว่าสิ่งในจักรวาลนี้เลยจะแบ่งเป็น low vibe กับ high vibe high vibe ก็คือความแบบ positive ในด้านแง่บวกอะไรเงี้ยถ้าเราคิดวกวนงมอยู่กับสิ่งที่เป็น low vibe เราก็จะดึงดูดสิ่งที่มันเป็นคลื่นความถี่เดียวกัน ก็คือสิ่งที่เป็น low vibe แบบให้เข้ามาหาเรา แต่ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดหรือว่ามีความมั่นใจความเชื่อมั่นเกี่ยวกับตัวเอง เรามีคุณค่าในแบบของเราเองหรืออะไรแบบนี้ที่มันเป็น high vibe เราก็จะดึงดูดสิ่งที่เป็น high vibe เหมือนกันสิ่งดีๆของจักรวาลนี้ก็จะเข้ามาหาเรา และหลักการสำคัญคือเชื่อว่าจักรวาลนี้มันอุดมสมบูรณ์อะสมมติถ้าเราคิดว่าจักรวาลนี้มันแร้นแค้นใช่ปะเราก็จะเห็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็จะอิจฉาเขาเรามีไม่ได้แบบเขาเราทำไม่ได้หรอกแต่ถ้าเราเชื่อว่าจักรวาลนี้มันอุดมสมบูรณ์มากมันมีเพียงพอเราเห็นคนที่ประสบความสำเร็จกว่าเราก็อาจจะคิดแล้วว่าเราก็สามารถเป็นแบบเขาได้มันก็ไม่ได้หนามากอ่านค่อนข้างง่ายใครที่มีอะไรบางอย่างในชีวิตที่อยากเปลี่ยนแปลงมีเป้าหมายที่อยากจะไปให้ถึงหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันยอมแต่ฉันแบบไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนแอมว่าจริงๆหนังสือเล่มนี้ก็ดีเหมือนกันนะที่ 3 ก็คือเทคนิคเลิกคิดเยอะและทำทันทีค่ะสำหรับนักคิดทุกคนนักคิดแต่ไม่ใช่นักลงมือทำซึ่ง ฉันก็อยู่ในกลุ่มนี้แล้วล่ะ ตอนแรกอะแอมอ่านข้างหลังใช่ป่ะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าเพราะเราอาจจะแบบไม่ใช่คนที่แบบผัดวันประกันพรุ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเป็นนักคิดนักทำนะแต่คือพออ่านหนังสือข้างในคือแบบใช่ค่ะฉันเหมาะกับหนังสือเล่มนี้ทุกคนรู้ป่ะว่าหลายๆสิ่งในชีวิตเนี้ยที่เรายังไม่ได้ทำสักทีคือเราอะหาเหตุผลข้ออ้างที่มันดูมีเหตุผลมาประกอบการตัดสินใจให้เราเองคือเราอะผัดวันประกันพรุ่งโดยที่เราไม่รู้ตัวยกตัวอย่างนะนักคิดแบบแอมอะบางทีเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีสิ่งยิ่งใหญ่ที่เราอยากทำใช่ป่ะแต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ตอนเนี้ยและเราก็จะรู้สึกว่าเออเราจะต้องศึกษาเรื่องนี้ก่อนนะ A B C D จนครบก็ค่อยแบบลงมือทำแล้วกันซึ่งหนังสือเล่มนี้คือ mindset ตรงนั้นเลยเขาก็จะบอกว่าแบบคนที่สำเร็จหลายๆคนอะเขาทำก่อนเขาค่อยเก็บ feedback หรืออะไรต่างๆมาคิดเขาไม่จำเป็นจะต้องทำครั้งเดียวตุ้มสำเร็จเลยเลิศเลยเราแค่ลงมือทำเล็กๆน้อยๆในแต่ละสิ่งแต่ละอันเราก็ค่อยเก็บ feedback มาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆคนที่อยากเล่นบอลศึกษาเรื่องบอลแต่ไม่เคยลงมือเตะบอลจะเก่งบอลได้ยังไง <gasps> จึกไปอ่านเล่มนี้เลย ซึ่งมันอ่านง่ายมาก คนที่ทำทันทีก็จะคิดแบบนี้ คนที่ไม่ทำสักทีก็จะคิดแบบนี้ แล้วเขาก็จะอธิบายสั้นๆ หรือว่าใครมีหนังสือเล่มไหนแนะนำเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันค่ะ